ร่วมผจญภัยโดย ใหม่ Toyota Hilux Vigo Champ Haven Resort หัวหิน บูติกรีสอร์ทขนาดเล็กระดับ ห้า ดาว ร่วมผจญภัยโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเทลมี ภูมิใจใช้เทลมี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ช่วยกันสร้างแปลงหรือว่าบ้านสำหรับเพาะพันธุ์ปะการังด้วยท่อ พี วี ซี กันไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาของการนำปะการังลงสู่ท้องทะเลกันละค่ะ คุณผู้ชมคะเห็นแพนู่นไหมคะที่อยู่ไกลออกไปนอกทะเลอะค่ะ อันนั้นล่ะค่ะ เราจะต้องเดินทางไปยังแพแพนั้นนะคะ เพื่อไปทำการปลูกปะการังบนแผงท่อ พี วี ซี ที่เราได้ทำเปรียบเสมือนกับเป็นบ้านของปะการังเอาไว้แล้วนะคะ เราไม่สามารถปลูกปะการังกันบนนี้ได้ค่ะ เพราะว่าปะการังเนี่ยนะคะ เป็นสัตว์น้ำค่ะ เราเราเอาขึ้นมาไว้บนบกนานๆไม่ได้เขาจะตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีการเพาะกิ่งไว้ตรงบริเวณตรงนั้นนะคะในน้ำแล้วเมื่อเราไปถึงอ่ะเราก็เอาท่อที่เราต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปรียบเสมือนกับเป็นบ้านปะการังขึ้นมา แล้วเราก็เอาปะการังเนี่ยที่เขาเพาะชำเอาไว้ด้านล่างนะคะ ขึ้นมาแล้วก็คันน็อตคันน็อตเข้าไปทำในระยะเวลาที่รวดเร็วที่สุด แล้วก็เอาลงไปไว้ในน้ำค่ะ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เดินทางมายังแพสำหรับการปลูกปะการังค่ะ ใครที่อยากดำน้ำนะคะ จะเป็นการดำน้ำตื้นไม่จำเป็นต้องมีทักษะ โอ้นี่ไงหอยเม่นคือสิ่งที่น่ากลัวมากเลยนะคะสำหรับน้ำตื้นๆ เพราะว่าเวลาไปโดนแล้วมันก็จะ แทง แล้วก็บ่งออกไม่ได้ด้วยต้องทุบให้แตกอยู่ข้างในค่ะ สีดำๆเป็นหนามๆแหลมๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเรือท้องกระจก วิหารหลวงพ่อดำนะคะ วัดช่องแสมสารเราจะมีจุดลงมาดำน้ำกันบริเวณนี้นะคะ แล้วห่างออกไปในทะเลเนี่ยจะมีแพ แพชั่วคราวเอาไว้สำหรับ เอ่อเพาะพันธุ์ปะการังนะคะ ขอสาม ขอห้า อันนี้ค่ะแพวิจัยมูลนิธิกิจกรรมวิทยาศาสตร์ทางทะเลและการอนุรักษ์นะคะ บริเวณนี้อยู่ที่แสมสาร ตามโครงการเนี่ยเราจะทำอยู่ห้าแห่งด้วยกันนะคะ จะมีที่แสมสาร จะมีที่เอ่อ เกาะหวาย มีที่ เกาะขาม มีที่เกาะทะลุค่ะ แล้วก็มีที่เกาะเสม็ดค่ะ ห้าแห่งด้วยกันนะคะ เราทำการเพาะปะการังนะคะ อนุบาลให้เขาเจริญเติบโตมาเพื่อที่จะเอาไปปลูกยังแหล่งปะการังที่ถูกทำลายไป ไม่ว่าจะด้วย เหตุผลใดๆก็ตามนะคะ แล้วก็จะกระจายไปให้ทั่วเลยค่ะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันค่ะ อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะว่าเรามีเป้าหมายในการปลูกปะการัง